สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ เช่นเคยนะ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ มาเจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจอยมีรถนะคะ อย่างที่บอกเลยวันนี้ที่อยู่ข้างหลังนี้ สีแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะดำเงาวิบสีเดิมสีแท้จากโรงงานแน่นอนเลยนะคะ คือตัวนี้เลยอ่าเป็น Suzuki นะคะ Ciaz นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Eco Car หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัว GLX ค่ะ ปี สองพันสิบหก เลยนะคะ เป็นรถ ประมาณ สี่ ปีอะ รถ สี่ ปีแต่สภาพนะคะ เดิมทั้งคันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ดูหน่อยนึงนะคะ รถสวยมากคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันไม่ว่าจะเป็นสีเป็นล้อทุกอย่างนะคะ เราลืมลืมให้ดูข้างหน้า ตัวนี้นะคะเราจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะสี่ชั้นเลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะส่องสว่างมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ สำหรับตัวนี้นะคะ เราก็ใส่มันจะมีไฟตัดหมอกให้คู่หน้าด้วยนะคะ สวยมากนะ บอกไว้เลยเดิมๆเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่ารถของเราไม่มี พลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆด้านข้างนิดนึงนะคะ ว่าสวยแค่ไหนล้อนะคะ อันนี้ให้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กคู่ตัวไปเลยนะคะ พร้อมกับยางปีใหม่ๆนะคะ ใช้กันยาวๆทั้งสี่ล้อเลยนะคะ นี่ สำหรับตัว GLX นะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างเพิ่มความหรูหรานะคะ สวยงามตรงนี้นะคะ เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็นี่ ตรงแถบกระจกนะคะของเขาตัว GLX เขาจะตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ มาพร้อมกันศาสตร์คู่ตัวของเซียสเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกันศาสตร์แท้คู่ตัวเลยนะคะ ทั้งทั้งสี่ด้านเหมือนกัน มือจับ เป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ สังเกตดูนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวท็อปนะคะ แต่ไม่ท็อปสุดถ้าท็อปสุดของเซียสก็จะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ จะเป็นกุญแจนะคะ อ่ะโชว์คุณ ฮะ เป็นกุญแจนิดนึงนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ตัวนี้นะ กดปุ่มได้เลยไม่ต้องถ้ากุญแจอยู่ตรงใกล้ตัวเราสามารถใส่กระเป๋าได้เลย อย่างเวลาเราถือของอย่างเงี้ยพลุงพลังเรากดตรงนี้ได้เลยเปิดนะคะ แต่เดี๋ยวจะให้ไปดูภายในเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนภายใน อดใจไว้สักครู่นะคะ นิดนึงได้ดูแน่นอนนะคะด้านหลังตูดนะคะ ตูดสวยมากนะคะ ไฟท้ายนี่ดวงใหญ่เลยนะคะ ตกแต่งดีไซน์ของเขารับกับตัวรถมากเลยนะคะ ดีไซน์บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะทางด้านหลังนะคะ ดูใกล้ๆอะสีแบบสีแจ่มมากอะเงาเลยนะ นี่แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้อะไรนะคะ สีแจ่มจริงๆนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เวลาถอยมีเซ็นเซอร์ทั้งสองจุดเลย และที่สำคัญนี่ เขาตกแต่งเขาดีไซน์สวยมากนะคะ Ciaz ดีไซน์มาเป็นแถบโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะเป็นแถบโครเมียม แล้วก็มีนี่สัญลักษณ์นะคะ Ciaz นะคะ เท่มากๆเลยตรงเนี้ย ตรงนี้เท่มากนะคะ บอกเลยเท่สุดๆ แล้วก็เขาเป็นอีโคคาร์ที่ body ใหญ่มากนะคะ ข้างในกว้างขวางมากๆเลยนะคะนี่ สวยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อยมา เห็นไหมอันนี้ล็อกไปแล้วนะคะ กดปุ่มเดียวเปิดได้นี่เอ โอ้โห ฮะ ใช่มีมีมีปุ่มกดสองฝั่งเลย สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะอ่ะ ภายในเลยค่ะโอ้โห บอกเลยนะคะคันนี้ ถ้าลูกค้าไม่ซื้อเสียใจมากๆเลยเหมือนหวยวันนี้นะคะ ภายในใหม่มาก ภายในแบบใหม่จริงนะคะ ใหม่จริงเลย เป็นสีเขาเรียกแบบเป็นสีดำนะคะ อ่า แล้วก็เขาตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกนะคะ คอนโซลหน้าของเขา นี่ ที่สำคัญเป็นเบาะหนังด้วยลูกค้าได้เบาะหนังนะจ๊ะ เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่าย ๆเลยนะคะ มีรอยเปื้อนสามารถล้างเช็ดออกง่าย ๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมสังเกตเขาจะตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบช่องแอร์นะคะ เป็นกรอบวิทยุนะคะ ก็คู่ตัวมาเลย ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับระดับนะคะ ความแรงแล้วก็ความเย็นของ เครื่องปรับอากาศภายในรถแบบอัตโนมัติได้นะคะ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย ให้ดูฝั่งนี้หน่อยนี้ บอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะเราได้มาเราล้างขายอย่างเดียวเลยนะคะ เราไม่ได้ทำไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มนี่กระจกไฟฟ้าทั้งคัน มือจับด้านในนะคะ เป็นโครเมียมตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกเช่นเดียวกันนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหุ้มหนังอ่ะอ่าเป็นหุ้มหนังเลยนะคะ ดีไซน์สวยงามเดี๋ยวนั่งให้ดู ขออนุญาตนั่งนะคะ นี่ โอ้โห เป็นเบาะหนังที่นุ่มนั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในดีไซน์ของเขาจะกว้างมากนะคะ กว้างนั่งสบายเหมือนแบบเป็นอีโคคาร์ที่แบบเหมือนรถแบบ เทียบเท่ากับรถหรูๆได้เลยนะคะ แต่ราคานี่ต่างกันลิบลับนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะลูกค้าสามารถกดปุ่มนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย พวงมาลัยหุ้มหนังเช่นเดียวกันอย่างที่บอกตัวนี้ตกแต่งนะ ทุกรายละเอียดของเขาเก็บสวยงามมากๆเลยกริปทั้งคันนะคะ หุ้มหนังมีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะได้นี่อันนี้ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกทั้งคันเลย นี่ขับง่ายสบายๆเลยภายในภายในกว้างมากนะคะเดี๋ยวให้ดูให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะ นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เห็นชัดเจนตัวเลขชัดเจนมากๆเลย กล้องมันไม่โฟกัสนะ
กัด เออ
อ่าโฟกัสละไมล์นะคะเดี๋ยวให้ดูไมล์ไมล์เพียงแค่เท่าไหร่เองเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นใช่ไหม
เออ
อ่าไม่ได้ใส่แว่นด้วยนะคะขอประทานอภัยนะคะ
แสนหกหมื่น
ใช่ไมล์แค่หนึ่งแสนหกหมื่นแต่เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แท้ๆแน่นอนรับประกันไม่มีการกรอไมล์แน่นอนเลยคันนี้นะคะที่สำคัญเมื่อกี้ลืมบอกมันอยู่ตรงนี้ เขามีบลูทูธด้วย อ่าสามารถนะคะฟังเพลงนะคะจากโทรศัพท์ของเราหรือรับโทรศัพท์นะคะผ่านสัญญาณบลูทูธภายในรถได้เลยนะคะ โอ้ยสบายมากๆเลยได้คันนี้ไปเนี่ยมาไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะคะเป็นเครื่องอีโคคาร์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ก็จริงแต่เป็นตัวสี่สูบนะคะสิบหกวาล์วด้วยนะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะให้มาด้วยออปชั่นเขาบอกแล้วเยอะจริงๆนะคะมีความปลอดภัยระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันขนาดเบรกกระทันหันนะคะ อันเนี้ยรับประกันได้เลย เครื่องเดิม นี่สังเกตหัวน็อตได้เลยค่ะ ซูมดูหัวน็อตได้เลยนะคะไม่มีขยับแน่นอนไม่มีแกะไม่มีร่องรอยของการรื้อแกะทุกอย่างนะคะในรถเดิมหมดเลย เดิมยันแบตอะ แบตของ Panasonic เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะอ่ะไปเอาไปเลยคันนี้ ไม่ฟรีดาวนะ แต่จะให้ดาวแค่ หกพัน อ่ะ มีเงิน หกพัน รับคันนี้ไปเลย ลูกค้าใช้เงินแค่ หกพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ หกพัน บาทส่งก็ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บอกแบบเป๊ะเลยอะส่ง ห้าพันแปดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดอ่าดาวแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะลูกค้ามีเงิน หกพัน เอาคันนี้ไปขับเลยแถมน้ำมันเต็มถังฟรีทะเบียนพรบภาษี ค่าจัดค่าโอนทุกอย่างทางร้านออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียตังค์เพียงแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะรับรถคันนี้ไปเลย ลูกค้ามีเครดิตนะคะเงินเดือนนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ไม่ต้องค้ำค่ะ ย้ำเลยลูกค้ามีเครดิตใช่ ดาว หกพัน ไม่ต้องค้ำเลยนะคะซื้อคนเดียวจบแต่เงินเดือนต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นนะรายได้ของคุณต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นนะคะถึงไม่ค้ำได้เลยนะคะ สามารถติดตามนะคะ รายละเอียดเรื่องรถนะคะของเรารถเรามีเยอะมากเลยทั้งเก๋งทั้งกระบะตอนนี้รถเข้าใหม่มาเยอะมากที่เรายังไม่ได้อัปเดตนะคะแต่ว่าเราจะทยอยอัปเดตเพจลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะเอ้ยอยู่ไกลนะคะ อยู่ไกลนะคะสามารถดูในเพจได้เลยถ้าไม่สะดวกมาเพราะว่าช่วงนี้งดเดินทางเนาะอ่าลูกค้าถูกใจจองไว้นะคะเราเก็บรถไว้ มีไฟแนนซ์บริการถึงที่เลยนะคะจัดสัญญาถึงจังหวัดของคุณได้เลย ลูกค้าไม่ต้องมานะคะพอจัดสัญญาเสร็จมีบริการส่งมอบรถถึงที่ด้วยนะคะ คุยตามเงื่อนไขรายละเอียดของเราได้เลย ทางด้านเอกสารอะไรทุกอย่างนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ไม่ยากนะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ